Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast แรงสุดขั้ว ทักษิณเล่าเรื่องเลี้ยงหมา ชอบเลียคนให้อาหาร แต่แว้งกัดเจ้าของ ปัดพูดถึงแรมโบ้อีสาน โทนี่เล่าเรื่องเลี้ยงหมา 50 ตัว ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ตัวหนึ่งชอบเลียคนให้อาหาร แต่แว้งกัดเจ้าของ ชี้หมาไม่ได้รักเจ้าของทุกตัว ปัดพูดถึงแรมโบ้ นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หรือโทนี่ วูดซัม ตอบคำถามช่วงหนึ่งผ่านเพจแคร์คิดเคลื่อนไทย ในหัวข้อ จุดสิ้นสุดรัฐบาลตู่ พลิกเกมสู้ของแพง กรณีนายเสกสกลอัตถาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีว่าเป็นคนอย่างไร เพราะสมัยก่อนเป็นคนเสื้อแดง นายทักษิณกล่าวว่า ผมไม่ขอพูดเรื่องคน แต่ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง สมัยก่อนผมกับโอ๊ก นายพานทองแท้ชินวัตร บุตรชาย เลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า 50 ตัว โอ๊กชอบเลี้ยงหมาพันธุ์ต่างๆ ปรากฏว่าทุกตัวเราไปเล่นก็ไม่มีปัญหา แต่มีตัวหนึ่งชื่อว่าแม็กซ์ มันชอบมากัดเจ้าของตลอด ผมมีคนให้อาหารหมาคนหนึ่ง แม็กมันชอบมาเลียตีนประจบเขา ประจบเป็นพิเศษ เพราะกลัวไม่ได้กินแต่ตอนหลังผมเปลี่ยนคนให้อาหาร พอมีคนให้อาหารคนใหม่มา มันก็เลียตีนเขาอีก ประจบเขาอีก เพราะอยากกิน ประจบหมด แต่กลับชอบมาแว้งกัดเจ้าของ ผมก็จะเล่าว่าเวลาเลี้ยงหมา 50 ตัว ไม่ใช่ว่าจะต้องรักเจ้าของทุกตัว เป็นเรื่องธรรมดา ผมพูดเรื่องหมา ไม่ได้พูดเรื่องคน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ